มื้อนี้สเต็กค่ะ มาดามติ้งมาสเต็กง่ายๆ ชมคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับมาดามติ้งนะคะ มาดามติ้งจะมากรอกเอาน้ำค่ะ น้ำฟรี <laughs> มาดามติ้งอาบน้ำให้ตัวเองค่ะ เอาน้ำไปไว้ใช้ค่ะคุณผู้ชม นี่มือตัวเอง น้ำฟรี มาแคมปิ้งไม่ต้องซื้อน้ำนะคะ มีน้ำฟรีให้ค่ะ เอาไปไว้ทำกับข้าวเย็นนี้ค่ะ แล้วก็เอาไว้ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ น้ำฟรี น้ำฟรีเอาจนล้นเลยค่ะ ที่นี่น้ำฟรีที่แคนมอร์นะคะ จุดที่เห็นก็คือ information นะคะ Visit Center ค่ะ ข้อมูลท่องเที่ยวอยู่ที่นี่หมดค่ะ คุณผู้ชมก็ติดตามมาดามติ้งต่อนะคะ คลิปยังไม่จบนะคะ ยังมีคลิปอีกยาวนะคะ เราจะกลับขึ้นไปนอนที่ Spray Lake นะคะ คืนนี้เป็นคืนที่2ของมาดามติ้ง พรุ่งนี้ก็จะไปที่ Johnston Canyon ที่ Banff ต่อนะคะ ติดตามชม Johnston Canyon นะคะ ในวันที่ไม่มีหิมะแล้วนะคะ ตอนนี้หิมะละลาย ก็จะมีแต่น้ำตกนะคะ คราวนี้ติดตามรับชมต่อนะคะ คุณผู้ชม บรรยากาศตอนค่ำ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far is the echo.
เรา กลับขึ้นเขาแล้วค่ะ
Where do we start?
กลับขึ้นดอยแล้ว
You can learn to discover
มาดามติ้งลงดอยมา
a million stars.
เที่ยวเมืองค่ะ
Here in the shadows,
แล้วก็จะกลับขึ้น
I know you're scared.
ดอยนะคะ ขึ้นไปนอนบนดอยค่ะ
My hand
บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปา
make a stand. We've got to.
เห็นไหมคะ ไม่มีน้ำประปา มาดามติ้งก็ได้มากรอกเอาที่หน้า Visit Center ของแคนมอร์ค่ะ ไฟฟ้าก็ไม่มีนะคะ บนดอยไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาค่ะ คืนนี้นอนที่ Spray Lake เป็นคืนที่2นะคะ ลานกางเต็นท์ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะคะคุณผู้ชม มาดามติ้งต้องเอาหม้อ นึ่งข้าวมานึ่งข้าวเหนียวกินกันนะคะ เย็นนี้เราจะทำสเต็กกินค่ะ จะย่างสเต็กนะคะ
พูดคำอร่อยอร่อยสเต็ก
<laughs> รอชมนะคะ อาหารเย็นของเราวันนี้ ข้าวเหนียวนึ่งเหมือนลูกอีสานเลยค่ะ คืนนี้เรามีเพื่อนบ้านมันมากางเต็นท์ด้วยเยอะเลยค่ะ เราจะย่างสเต็กกันด้วยเตา บาร์บีคิว ที่มาดามติ้งเตรียมมาจากบ้านนะคะ มีมะละกอด้วยค่ะ ลูกชิ้น lobster มีสลัด เราแวะซื้อที่เซฟเวย์ ซีซ่าสลัดค่ะ เราจะกินสเต็กนี้ค่ะ 11 ดอล ham and cheese ค่ะ ยัดลงหมด นี่อะไร กินกับกาแฟตอนเช้า ดูเมนูอาหารเย็นของมาดามติ้งวันนี้ สเต็กกับซีซ่าสลัดค่ะ ดูคุณชาย คุณชาย <laughs> อันนี้บรรดาเครื่องปรุงนะคะ ขนมาด้วยค่ะ เมื่อวานตอนเย็นมาดามติ้งไม่ได้ทำคลิปนะคะ เรามี ไก่ย่างส้มตำค่ะ กับข้าวเหนียว เย็นนี้เราจะเป็นสเต็กนะคะ จะหมักสเต็ก เมนูง่ายๆค่ะ ในวันที่เรามาแคมปิ้งนะคะ อุปกรณ์มีไม่เยอะนะคะ ไม่เตรียมมาเยอะ เราอยู่แบบ คนป่า
ไม่ได้อาบน้ำ
ไม่ <laughs> ได้อาบน้ำ วันนี้วันที่2นะคะ ของการแคมปิ้งสเต็ก มื้อนี้สเต็กค่ะ มาดามติ้งมักสเต็กง่ายๆ เนื้อย่างบ้านเราแหละค่ะ ข้าวเหนียวก็กำลังนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะย่างละอ่ะติดเตาอ่ะเอาลงไป เอาลงแม่ฝานะ เราจะย่างแล้วอุ้ย ทำไมไม่บอก เปิดก็ไม่บอก ก้มหน้าใส่พอดี วันนี้เราไม่ได้นอนริมแม่น้ำนะคะ ปกติมาดามติ้งจะไปนอนที่ริมแม่น้ำ แต่วันนี้ ปีนี้นะคะ มาดามติ้งมาแคมปิ้ง เร็วกว่าทุกปีนะ ก็จะไม่มี ลานกางเต็นท์ริมแม่น้ำให้นะคะ ก็จะมาอยู่จุดนี้ค่ะ เขาเรียกว่า overall ค่ะ ข้างในเต็มแล้วริมแม่น้ำเต็ม ก็จะมาพักกันตรงนี้ค่ะ มีเพื่อนบ้านเยอะ วันนี้มีเพื่อนบ้าน มาอยู่ข้างๆกันเยอะนะคะ สเต็กของมาดามติ้งค่ะ อาหารเย็นนี้นะคะ
เบิ่งหมอไหมน้ำมันสิมาแต่นะ
ค่ากางเต็นท์นะคะ คืนละ31 ดอลค่ะ ย่างกินชิ้นเดียวนะคะ ทำเยอะมันก็ไม่หมดค่ะ ทำเยอะกินไม่หมด หอมแล้ว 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 ข้าวเหนียวมาดามติ้ง ใกล้จะสุกแล้วค่ะ นั่งรอสเต็ก อากาศที่นี่นะคะ 7 องศาค่ะ หน้าตาสเต็กของมาดามติ้งค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะคุณผู้ชม เหลืองสวยน่ารับประทานเลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ตอนนี้ก็มี ไก่มาอีกครึ่งตัว สเต็กมาดามติ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ฉ่ำเลย ชิมละ ก็ตอนนี้ก็ขออนุญาต กินข้าวนะคะ ไม่เห็นหน้าใช่ไหมคะ ตอนนี้มาดามติ้งขออนุญาตกินข้าวนะคะ อาหารเย็นวันนี้ค่ะ
อาหาร เยอะแยะ ยังเนื้อไก่นะครับ
ดูไก่ย่างเรา บนเตาร้อนๆเตาร้อนๆ สลัด ข้าวเหนียวก็มีเอาข้าวเหนียวโชว์หน่อย อาหารง่ายๆ ค่ะแต่ส้มตำค่ะ โอเคนะคะ ขออนุญาตกินข้าวค่ะ ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ดูยอดภูเขาตรงนี้ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ แสงเลยสะท้อนกับภูเขา จะกลายเป็นสี ทองนะคะ สวยไหมคะ 3 ทุ่มครึ่งยังไม่มืดค่ะ ยังสว่างอยู่ จะนอนอีกทีก็คง5 ทุ่มค่ะ ฮันเตอร์ก็นอนสบาย โกนสูดๆเลยค่ะ เล่นน้ำเหนื่อยเมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้หลับสนิทเลยฮันเตอร์ นอนไม่ดิ้นไม่ อะไรเลย หลับเป็นตายเลย ตอนนี้ก็7 โมงเช้าแล้วนะคะ เราจะออกไปทานอาหารเช้าแล้วก็จะเดินทางต่อค่ะ